สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนไอคอนนะครับ จากภาพปุ่มธรรมดาแบบนี้นะครับให้เป็นรูปไอคอนนะครับโดยเราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้ Google Font Icon นะครับว่าเอามาใส่ยังไงนะครับมันถึงจะเป็นรูปไอคอนได้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับให้เราเปิด Google ขึ้นมานะครับแล้วก็ไปพิมพ์คำว่า Google Font ก่อนนะครับเหมือนเราจะไปเอาฟอนต์นั่นแหละนะครับ พอเราเข้าไปที่เว็บ Google Font นะครับคลิกเข้าไปแบบนี้ นะครับ เราจะเห็นเมนูข้างบนอ่าข้างบนตรงนี้นะครับแท็บตรงนี้นะครับก็คือไอคอนนะครับ ให้คลิกไปที่ไอคอนแบบนี้นี่เราก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราอยากได้ไอคอนไหนนะครับเอาไปใส่นะครับเราก็มาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับเช่นจะเอาปุ่มนี้นะครับเอาภาพนี้ไปแทน การ delete หรือว่าการลบอย่างเงี้ย หาภาพดินสอนะครับไปแทนภาพ edit อย่างเงี้ยนะครับ หรือเราจะใช้วิธีการ search ค้นหาก็ได้นะครับ โดยมาคลิกตรงนี้ครับคลิกลงไปตรงนี้ และพิมพ์คำว่า edit อย่างเงี้ยนะครับอ่าสมมติว่าเราอยากได้ไอคอนเกี่ยวกับการ edit นะครับคลิกไปที่ edit เนี่ยก็จะมีรูปดินสอ นะครับเดี๋ยวเราดูก่อนว่าจะเอารูปไหนดี นะครับดินสอตัวนี้ก็สวยนะครับอ่าดินสอนี้ก็ได้นะครับมันดูเป็นกล่องดีนะครับ สมมติว่าเราอยากได้ภาพนี้ไอคอนตัวนี้นะครับเราก็คลิกหนึ่งครั้งเลยนะครับ พอคลิกเสร็จเนี่ยนะครับมันจะมีหน้าต่างขวามือขึ้นมาแบบนี้นะครับ variable icon font อ่าข้ามไปก่อนนะครับ static icon font นี่เรามาเอาตรงนี้นะครับเอาตรง static icon font นะครับ จากนั้นเขาบอกว่าวิธีการเอาไปใช้งานเนี่ยหนึ่งคุณจะต้องเอาลิงก์ ซี เอส เอส ตัวนี้นะครับไปใส่ใน ซี เอส เอส แล้วก็เอาตัวนี้ไปแสดงไอคอนนะครับเพราะฉะนั้นเราคลิก copy ตัวนี้ copy ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาที่ไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ของเรานะครับในที่นี้ผมยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะต้องมาที่ไฟล์ index ครับนี่นะครับเสร็จแล้วก็มาตรงส่วน style slash style ตรงนี้นะครับแล้วก็วางลิงก์ลงไป Control V เนี่ยเป็นลิงก์ style sheet font นะครับ Google นะครับวางลงไปตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นกลับมาที่นะครับไอคอนของ Google Font อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มา Copy ตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะเป็น span slash span นะครับแล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ พอคลิกเสร็จนะครับเราก็กลับมาที่โค้ดสคริปต์ของเรานะครับทีนี้เราก็ต้องดูว่าปุ่มนี้อยู่ตรงไหนปุ่ม delete นี้นะครับอ่าเอา edit ก่อนเนาะเมื่อกี้เราเอา edit นะครับ เราก็มาที่นะครับ JavaScript ครับนี่คำสั่งอยู่ที่ JavaScript นี่นะครับบรรทัดที่นะครับ ห้าสิบแปดเห็นไหมครับ result button type class btn นะครับ edit button ตรงนี้นะครับ edit button เพราะฉะนั้น เราจะเอามาใส่ตรงไหนนะครับ เราจะเอามาแทนที่คำว่า edit ตรงนี้นะครับ มันเป็นข้อความเนี่ยมันเป็นคำว่าข้อความ edit นะครับ เราจะเอาไอคอนมาใส่แทน เพราะฉะนั้นเราก็จะลบคำว่า edit ตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ วางโค้ดตัวนี้ลงไป โค้ดตัวนี้ก็จะเป็น span slash span นะครับ แล้วก็เอาขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะครับ เนี่ย เอาขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะครับ ให้ตัวหนังสือนะครับ มันเป็นแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นตรง class เนี่ย material symbol outline เนี่ยนะครับ ตรงนี้มันเป็น double quote นะครับ จะต้องเปลี่ยนเป็น single quote นะครับ อ่า เป็น single quote อันเดียวนะครับ ไม่ใช่ สอง อันนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนตรงนี้ single quote แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราลอง test ดูครับ กดบันทึกครับ พอกดบันทึกเสร็จเรามา refresh ดูครับสำหรับปุ่ม edit นะครับ มันจะเป็นรูปนี่มาแล้วนะครับ เป็นรูปดินสอแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ delete ทำเหมือนกันเลยนะครับ กลับมาที่นะครับหน้านี้นะครับ อาจจะ search delete นะครับ delete อ่ะเจอแล้วรูปถังขยะนะครับสมมติว่าจะเอาถังขยะตัวนี้ก็คลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็มาฝั่งขวามือนะครับ ตัว ซี เอส เอส เราใส่แล้ว เราก็แค่เอาตัว span ตัวนี้นะครับ inserting the icon ตัวนี้ copy ตัวนี้ ปังนะครับ copy เสร็จกลับมาที่โค้ดครับ กลับมาที่โค้ดนะครับ เนี่ยเราเจอคำว่า delete อยู่ตรงนี้ข้อความ delete นะครับ เราก็ลบข้อความ delete ออกไป แบบนี้นะครับ ก็เหลือ slash button จากนั้นแล้วก็ control V วางโค้ดลงไปนะครับ แล้วก็ดึงคำสั่งนะครับ กด delete คำสั่งตัวนี้ขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะครับอ่ามันก็จะเป็นในแถวเดียวกันนะครับ จากนั้นค่อยมาเปลี่ยนนะครับ double quote ตรงนี้ให้เป็น single quote นะครับ single quote นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็น class นะครับ material นะครับ สังเกตข้อความมันจะเป็นสีเดียวกันไปหมดเลยนะครับ สีแดงเหมือนกันหมดเลยนะครับอ่าแล้วก็กดบันทึกครับกดบันทึก บันทึกเสร็จลอง refresh ดูครับ มันก็จะกลายเป็นรูปถังขยะไอคอนแบบนี้ก็จะสื่อความหมายนะครับ ถ้าคลิกตรงนี้หมายถึงแก้ไขนะครับ ก็สามารถจะมาแก้ไขข้อมูลได้ละนะครับ ถ้าคลิกตรงนี้ก็จะเป็นการลบนั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้ไอคอนนะครับของ Google Font นะครับในเว็บแอปนะครับ ก็สามารถใช้แบบนี้เลยนะครับ ยังไงก็ไปลองประยุกต์ปรับพัฒนานะครับ เว็บของเราดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ